บัตเตอร์ครับวันนี้เนี่ยแม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์บัตเตอร์ด้วยนะ ทะดาน รถของเล่นถ้าบัตเตอร์อยากเล่นนะบัตเตอร์ต้องกินข้าวให้หมดเลยนะครับ
อ่าน้องบัตเตอร์ครับพี่หยกทอดไส้กรอกไว้ในกระทะครับอยากกินไส้กรอกไหม เดี๋ยวไปเอาไส้กรอกมาให้นะครับ
จะเอาไปไหนฮะ
เอ่อไปไปเอาไส้กรอกให้น้องบัตเตอร์ค่ะ
ก็เอาจานใหม่สิจานนี้เอาไว้นี่เนี่ยแหละ
อุ้ยส้มค่ะส้มเลอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้นะคะ
งั้นก็ใช้ช้อนกินบัตเตอร์
อุ้ย โต๊ะเลอะค่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณซีคือฉันเห็นว่าโต๊ะมันเลอะค่ะแต่ว่าน้ำยามันลงจานข้าวน้องไปแล้วอะค่ะเอากินไม่ได้แล้วค่ะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะนี่
หยก เธอทำงานที่นี่มานานแค่ไหนละ
สองเดือนค่ะคุณซี
งั้นวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอทำงานเตรียมหางานใหม่ได้เลย
บัตเตอร์ครับ พี่เห็นว่าแม่เลี้ยงบัตเตอร์ใส่อะไรลงไปในจานข้าวก็ไม่รู้อะ ถ้าพ่อบัตเตอร์กลับมาเดี๋ยวเราไปฟ้องพ่อกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะบัตเตอร์ถ้าพ่อบัตเตอร์กลับมาเขาต้องช่วยพวกเราได้แน่ๆ
ที่ว่าไม่ดีนี่มันคืออะไรอะ
คือเออ
อะไรจะอ้ำอึ้งทำไมล่ะเนี่ยฮะ นี่อย่าบอกนะบัตเตอร์ไม่กินข้าวอีกแล้วอะ
บัตเตอร์เกือบจะกินแล้วนะพี่แต่นางแม่บ้านนะสิทำให้เสียแผนซะก่อนอะ
แย่แล้ว จะทำไงกันดีอะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่ ยังเหลืออีกขวดหนึ่ง
เพราะไอ้ยาตัวนี้แหละ ทำให้แม่แกต้องจากโลกนี้ไปอะตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วทำอะไรก็รีบทำเถอะทำยังไงก็ได้ให้บัตเตอร์กินยาตัวนี้ให้ได้เข้าใจไหม
พี่บอสใจเย็นก่อนนะคะ
ที่แท้ก็เป็นคุณบอสนี่เอง บัตเตอร์ฟังนะ พ่อของหนูกำลังพยายามกำจัดหนูเหมือนที่ทำกับแม่ของหนู แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่จะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน ไป กุญแจอยู่ไหนอะบัตเตอร์อดทนหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะพาไปแจ้งตำรวจเขาต้องช่วยเราได้แน่เลย เฮ้ยเจอแล้วกุญแจมอไซค์บัตเตอร์ไป
พี่หยก ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย
บัตเตอร์
นางแม่บ้าน
คือบัตเตอร์ อยู่ให้ห่างจากลูกผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณนั่นแหละอยู่ให้ห่างฉันรู้แผนการของพวกคุณหมดแล้วนะคุณวางยาให้เขาใช่ไหม
ใจเย็นก่อนได้ไหม
ทำไมคุณมันเหี้ยมโหดได้ขนาดนี้คะทำกับแม่ก็ยังไม่พอนี่มันลูกคุณนะ
หุบปากสักทีเถอะนะ
มาเธอมาเธอ เฮ้ย บัตเตอร์ฟื้นแล้ว
โอ้ พาคุ้มครองนะลูกพ่อ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ
นั่นคือยาที่เขาควรกินไงล่ะ ผมไม่อยากให้เขารู้ว่าตอนนี้เขากำลังป่วยอยู่
บัตเตอร์ป่วยเหรอคะ แล้วเป็นโรคอะไรอะคะ
โรคเดียวกับที่ชีวิตแม่เขาไง เพราะตอนนั้นยังไม่มียารักษา และโรคนี้ก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วย
แล้ว บัตเตอร์จะปลอดภัยใช่ไหมคะ คุณบอสคุณตอบฉันสิว่าเขาจะปลอดภัยใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โรคนี้มันสามารถกำเริบได้ตลอดเวลาไง ถ้าจะผ่าตัดให้หายก็คงเป็นไปได้ยาก ไม่มีหมอคนไหนรับเคสนี้เลย
แล้ว ทำไมคุณไม่รีบบอกฉันให้มันเร็วกว่านี้อะคะ ฉันเคยทำงานเป็นผู้ช่วยหัวหน้าหมอผ่าตัดคนนึง หมอคนนี้เขาเก่งมากเลยนะคะ เขาต้องช่วยเราได้แน่ๆ
จริงเหรอครับ แต่ค่ารักษาคงแพงมากเลยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาลูกผมให้ได้
ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษาหรอกค่ะ เขาคงไม่คิดเราแพงขนาดนั้นหรอก ฉันสัญญานะคะว่าบัตเตอร์จะต้องปลอดภัย เรื่องแบบเนี้ยคุณอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเลยนะคะ